สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมารีวิวที่ไปตลาดสดมื้อวานนี่เนาะค่ะ ได้มาซ้ำนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าแพงเป็นตาหน่ายคันฮู้ว่ามันแพงปานนี้ข่อยบ่ให้เพิ่นเอาดอกข่อยถามเพิ่นก็บ่บอกราคาบักเงาะได้มาครึ่งกิโล
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบักอันนี้ได้มาสองกิโล
บักหยังนั่นยาย
บัก
บักกอกน้ำ
บักกอกน้ำได้มาสองกิโล
อืม สามร้อย
สามร้อยแต่ว่าบักลำไยนี่แพงอีหลีแพงแห้ง
บ่ถึงครึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบ
บ่ถึงครึ่งกิโลปานใดสามร้อยห้าสิบแหมค่ะ
ป๊าด คือแพงแท้ยาย
โอ้ย เหียแตกเลย
บ้านเราเท่าใด บ้านเราเท่าใด
<laughs> คันเฮายังแพงก็สี่สิบห้าสิบอย่างหลายนั่นแต่ว่ายี่สิบห้าบาทได้หลาย
ติ โอ้ เออ ได้หยังมาอีก
ปาน บักฮุ้งได้มาสองหน่วยแหมค่ะสามร้อยแต่ว่าหน่วยหนึ่งตำกินมาหอดมาตำกินแซ่บเป็นตาหน่ายได้กล้วยตำสมมาสองหน่วยค่ะได้กล้วยตำสมมาสองหน่วยกล้วยตานี
หน่วยจักบาท
หน่วยละสิบบาทค่ะหน่วยละสิบบาท
โอ้ มาตำเมี่ยง
แต่ว่าบ้านนี้กล้วยท่านี้อองบ้านเฮานี่แพงหลายหวีใหญ่เท่าไหร่ก็
หวีใหญ่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ <laughs> บ้านเฮาหวีละสี่สิบบาทกันใหญ่ว่าซั่น
หวีน้อยเท่าใดยาย
หวีน้อยอันนี้หวีใหญ่หวีน้อย
หวีน้อยร้อยห้าสิบ
หวีน้อยร้อยห้าสิบนี่หวีน้อยนี่หวีใหญ่ค่ะนี่หวีใหญ่
หวีใหญ่สองร้อยกว่า
ก็บ่ลื่นกันดอกค่ะ แต่ว่ามันหังน้ำหนักมันหลายตัวนี้เขา
อ่า เขาชั่งนำน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักเอา โอ้ยโอ้แต่มาหอดเหียนมาหูราคานี่เหี้ยข่อยแตกเลย <laughs> ข่อยเสียดายเงิน
<laughs> โอเค แซ่บแซ่บกินแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันก็แพงโพด <laughs> โอ้ย
นี่
อยู่บ่ได้ดอกค่ะ มันของมันแพงหลายก็คือบ้านเฮา
บ้านเราย่างไปตลาดก็ได้กินเนาะยาย
บ้านเฮาย่างไปตลาดก็ได้กินหวีกล้วยละซาวกล้วยหวีละซาวสามสิบก็พอกินแล้วบ่ฮู้นี่บ่อึดอยู่ต้นอยู่เรือน
อยู่เรือนอย่างดก
<laughs> ย่างอยู่ข่อยบ่อยู่บ่บ่ค่อยได้ตาม
นี่ล่ะยาย ชีวิตอเม เมืองนอก กินอิหยังก็ต้องประหยัด เพราะว่ามันแพง ของมันแพง
ประหยัดจั่งใดมีแต่ของกินเต็มตู้อยู่
<laughs> ประหยัด ประหยัดบ่ได้ดอกของกินเนาะ
ประหยัดนั่นซื้อ ประหยัดนั่นไปบันไดก็ซื้อมาเต็มตู้ไว้
ซื้อมาไว้ก็อาญะอยู่ว่าติยาย
เออเซาซื้อเด้อบ้านกลับไปบ่มีคนกินได
เดี๋ยวก็สิได้กลับบ้านแล้ว บ่ได้อันนี้แล้ว
<laughs> สิได้กลับแล้ว
โอเค ยายฝากฝากช่องหน่อย
จ้า ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ เขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาค่ะ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
โอเค บ๊ายบาย